สวัสดีค่ะทุกคน Tum Soraya นะคะ Lifestyle You in UK ค่ะ วันนี้นะคะ ตุ้มจะมาทำข้าวผัดให้ลูกค่ะ ข้าวผัดใส่ข้าวโพด ใส่แครอทใส่กุนเชียง แล้วก็จะใส่ไข่นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าลูกจะกินหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ตุ้มจะลองทำให้นางชิมดูค่ะ แต่ว่านางก็เคยกินแล้วค่ะ แต่ว่าก็กินนิดเดียวกินไม่เยอะค่ะ เดี๋ยววันนี้ตุ้มจะลองทำอีกครั้งนะคะ ว่านางจะกินไหม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตุ้มจะมีข้าวโพดค่ะ แต่ก็คือตุ้มจะไม่ใส่ข้าวโพดหมดนี่นะคะ จะใส่แค่พอพอประมาณค่ะ ข้าวสวย แครอทค่ะ แครอทตุ้มสับแล้ว แล้วก็กุนเชียง กุนเชียงสับแต่ก็ยังชิ้นใหญ่อยู่ ไม่รู้ว่านางจะกินได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็จะใส่ไข่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ตุ้มจะใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ น้ำมันมะน้ำมันมะกอกค่ะ เดี๋ยวตุ้มจะใส่น้ำมันนิดนึงค่ะ วันนี้ตุ้มจะใส่เป็นซอสแม็กกี้นะคะ แล้วก็จะใส่เกลือนิดนึงค่ะ แล้วก็จะใส่ซอสหอยนิดหน่อย ไม่แน่ใจว่าจะใส่เกลือหรือเปล่า ใส่เป็นซีอิ๊วขาวแล้วกันค่ะ โอเคนะคะ ตุ้มก็จะใส่น้ำมันค่ะ นี่ค่ะน้ำมัน ตุ้มใส่ไม่เยอะค่ะ นิดหน่อย ใส่ไข่สามฟองค่ะ คนใหญ่ก็จะกินด้วยนะคะ กินกับลูกด้วย ถ้าลูกกินไม่หมดเดี๋ยวแม่ก็จะกินด้วยค่ะ เดี๋ยวตุ้มจะใส่ไข่ก่อนเลยนะคะ ปล่อยให้นางเล่นคนเดียวค่ะ ตุ้มก็จะเอากุนเชียงไปผัดก่อนเลยให้กุนเชียงสุกก่อน สุกไปพร้อมกับไข่เลยค่ะ ความจริงนางจะมีความจริงนะคะ นางมีข้าวต้มอยู่แล้ว แต่ก็คือแบบว่าตุ้มอยากเปลี่ยนกลัวนางเบื่อค่ะ กินแต่ของเดิมๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะวันนี้อยากจะทำเป็นเมนูใหม่ให้อีก แต่นางก็เคยกินแล้วค่ะเมนูนี้ข้าวผัด แต่วันนี้ก็จะลองทำอีกค่ะทุกคน เผื่อนางกินเนาะ นางจะได้ไม่เบื่อ มีแบบว่าหลายรสชาติเข้ามา แต่ความจริงเอ่อปกติแล้วนางก็ชอบกินข้าวต้มอะค่ะ แต่ก็คือแบบอย่างว่าเนาะ ก็เหมือนเราอะเวลาเรากินเราก็แบบไม่อยากกินอะไรเดิมๆอะค่ะ ก็เลยแบบเออลองวันนี้ลองผัดข้าวให้ดู เผื่อจะกินเผื่อจะแบบชอบอะไรอย่างนี้ งั้นตุ้มจะเอาแครอทเข้าไปผัดก่อน อันนี้คือแครอทนะคะ ตุ้มจะใส่ไม่หมดค่ะ ใส่แค่พอประมาณค่ะ เผื่อนางจะกินอะไรใหม่ๆ ตุ้มจะผัดไปก่อนแล้วค่อยเอาข้าวใส่ หาเมนูใหม่ๆให้ค่ะ หลายๆรสชาติเนาะ ใครมีเมนูอะไรก็แนะนำมาได้นะคะสำหรับเด็กอะค่ะ ตอนนี้นางเพิ่งหนึ่งขวบกับ อ่าหนึ่งเดือนค่ะ จะเข้าสองเดือนแล้ววันที่ หนึ่งขวบหนึ่งขวบกับหนึ่งเดือนค่ะ ตอนนี้ใกล้จะเข้าสองเดือนสองหนึ่งขวบสองเดือนแล้วต้องจะใส่ ใส่ข้าวเลยนะคะ ใส่ข้าวไปแล้วค่อยปรุงนะคะ โอเคค่ะ ตุ้มจะใส่แม็กกี้นะคะ แม็กกี้หมดแล้วแหละ ใส่นิดนึง ใส่ซอสหอยนิดนึงค่ะ เดี๋ยวใส่ซีอิ๊วขาวไปหน่อย ตอนนี้เราจะไม่ใส่เกลือ ใส่แค่ซอสเอาก็พอ ตุ้มปล่อยให้นางเล่นอยู่คนเดียวนะคะ เดี๋ยว พาไปดู ขออนุญาตผัดก่อนนะคะ เสียงนางร้อง เดี๋ยวพาไปดูค่ะ นางอยู่คนเดียว ปล่อยให้นางเล่นคนเดียวนี่ นางมายืนอยู่ตรงหน้าประตูอะทุกคน ขอโทษที เห็นไหมคะ นางมายืน รออยู่ตรงหน้าประตูอะนางจะออกไปหา เปิดประตูให้ค่ะลูก อืม อ่ะ ออกมาค่ะ ออกมาค่ะ แม่ก็ผัดข้าวให้ลูกอยู่ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้าวก่อน เดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะลูก แม่ผัดข้าวให้หนูอยู่ค่ะลูก นี่ค่ะข้าวผัด จะผัดให้นางกิน อาจจะมืดหน่อยค่ะทุกคน ข้าวผัดใส่กุนเชียงใส่ไข่แล้วก็ ใส่แครอทค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวโพดค่ะ นี่ค่ะตัวแสบ นางชอบเล่นโคกกับสาด อ่ะสวัสดีค่ะก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นางดึงโคกออกมา ไม่รู้ว่าวันไหนโคกแม่จะแตกนะลูกนะ เดี๋ยวขอผัดอีกสักนิดหนึ่งนะคะ สักน้อยหนึ่งค่ะ ผัดอีกสักน้อยหนึ่งก่อนค่ะ เพราะแบบว่าให้เขามันแห้งค่ะ หนูอย่าทำครกแม่แตกนะลูก ครกส้มตำแม่ลูก อืมค่ะ นี่นะคะข้าวผัดเรา สำหรับตัวเล็กค่ะสำหรับอลิส ข้าวผัดสำหรับอลิสอ่ะอลิสสวัสดีค่ะสิลูก หนูเล่นครกกับสากอะ อ่ะ no ไม่จับค่ะลูกค่ะทุกคนตอนนี้ข้าวผัดตุ้มก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะแบ่งใส่ถ้วยให้นางนะคะ อันนี้เยอะเกินเดี๋ยวสามีตุ้มจะทานด้วยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะแบ่งใส่ถ้วยนี้ นิดหน่อย ไม่รู้ว่านางจะกินไหมอะค่ะทุกคน ค่ะ เฮ้ กินไหมคะลูก ชิ้นใหญ่ไปไหมเนี่ย Have carrot, sweet corn, Thai sausage, and egg. Try to find some new fruit for her. ไอ อร่อยไหมคะ เออนางกินได้ค่ะทุกคนชีส เออ อร่อย ไหมคะลูก
Oh, well done, little one. Well done. You eating?
Yeah. New thing. วันนี้เปลี่ยนเมนูค่ะ ข้าวต้มนางก็ยังเหลือนะคะ แต่ว่าก็คือแบบว่าอยากให้นางแบบได้ลองรสชาติอะไรใหม่ๆ กลัวนางเบื่อค่ะ กินแต่ของเดิมๆอะไรอย่างนี้ วันนี้ก็เลยลองผัดข้าวให้ดู ให้กินดูว่าจะนางจะกินหรือเปล่า ไอ อืมคำที่สองค่ะ ไม่รู้ว่าจะกินได้กี่คำอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ว่านางจะกินได้เยอะแค่ไหน Have to see how many times she eat.
Smile, little one.
อ่ะสวัสดีค่ะด้วยสิคะ อ๋อ เอาลูกอ่ะ Hi baby.
Oh, good, again. So open mouth a little wider.
รู้ว่านางจะกินหรือเปล่า
Come on. I don't think she wants to, sweetie. Come on. Don't be so silly. That's just how your mum acts when we say, look, have Coach and not Louis Vuitton. It's kind of turn away, scream.
No, she says no.
Isn't it?
You see?
Hmm?
She says, mommy, not like that. Yes.
It is. It's, we had all this the other day. Hmm?
นางไม่กินแล้วอะค่ะทุกคน วันนี้นางกินข้าวนิดเดียวเอง
Come on.
เดี๋ยวหลังจากป้อนข้าวนางเสร็จแล้วตุ้มว่าจะอาบน้ำให้นางนะคะ แล้วก็จะไปข้างนอกกันค่ะ พอดีว่าตุ้มเอาสูทไปซักค่ะ ต้องต้องไปเอาต้องไปรับสูทคืนค่ะ ก็จะแล้วก็จะไปเอ่อซื้อกับข้าวมาไว้ด้วยค่ะทุกคน นี่ค่ะ กินข้าวลูกค่ะ ข้าวเหลือ เหลือจากลูกค่ะเสียดาย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ตุ้มก็ป้อนข้าวลูกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อาบน้ำให้เสร็จแล้วต่อไปนะคะ เราจะพากันไปเอาเสื้อตุ้มค่ะ เสื้อสูทที่เอาไปซักที่ร้านค่ะ แล้วก็จะไปซื้อกับข้าวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะหนูอาบน้ำแล้วค่ะหนูจะออกไปข้างนอกค่ะทุกคน ตามหนูมานะคะฮัลโหลเอ๊ะตามหนูมาค่ะ ค่ะตามหนูไปเลยค่ะ โอเค let's go ไปตอนนี้เราก็ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ช็อปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
Handrail whilst travelling. Please be prepared to push your trolley off the walkway.
นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเอาชุดก่อนเลยนะคะ แล้วก็ไปช้อปปิ้งกันค่ะ นี่ค่ะเรามีถุงด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เราจะซื้ออะไรบ้างนะคะ What we want to buy today?
Or either one. Oh, you want to be a start.
Okay, go to buy her food first and then we have to try out. Seven months five, seven months.
Oh dear. Oh dear, little ones.
Careful in the bag. Okay.
No, just leave it, sweetie. That's why you couldn't do it. Oh dear.
ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กลับมาจากซื้อของแล้วนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ตุ้มได้นี่ค่ะผ้าอ้อมเด็กค่ะ สองกล่อง แล้วก็นี่นะคะ เป็น soy milk ค่ะ soy milk สอง soy milk ค่ะ เป็นนม แล้วก็ <coughs> อาหารเด็กค่ะ ปกตินี่ตุ้มจะทำเองค่ะ แต่ว่าบางครั้งคือกลัวลูกเบื่ออาหารใช่ไหมคะ ก็เลยแบบว่าบางวันก็อยากจะเปลี่ยนรสชาติให้ให้ลูกด้วยค่ะ ก็ผสมอ่าให้กินอันนี้บ้างอะค่ะ มันมันจะเหมือนเป็น อันนี้ค่ะ มันเป็นข้าวโอ๊ตค่ะ ผสมกับผลไม้ค่ะ แต่ส่วนมากตุ้มก็จะทำเองค่ะ นี่ค่ะ What is it?
Pesto, Italian pesto.
อันนี้ตุ้มก็เป็นของฝรั่งอะค่ะ ตุ้มก็บอกไม่ถูกว่าอะไร แต่ก็รู้ว่ามันทำใส่อะไรยังไงค่ะ แต่ก็อธิบายไม่ถูก อันนี้ก็เป็นเอ่อ tomato sauce
Tomato soup.
ซุปโยเกิร์ตผลไม้ค่ะ สลัด เบอร์เกอร์ เอามา อันนี้มันเป็นเอ่อเบอร์เกอร์ค่ะ เอามาทำเบอร์เกอร์เอง แล้วก็มีไข่ค่ะ โยเกิร์ตนะคะ แล้วก็เส้นพาสต้าค่ะ รู้สึกอยากกินอาหารอิตาเลียนค่ะ แล้วก็ tomato soup ค่ะ โยเกิร์ต มะเขือเทศค่ะ tomato โรซิซอ Parmigiano อันนี้จะใส่กับเหมือนถ้าเราทำพาสต้าเสร็จใช่ไหมคะ
Parmesan cheese.
พาเดี๋ยว
Parmigiano.
พา
Parmigiano.
Parmigiano
Parmesan.
เดี๋ยวโอเค ออกเสียงไม่ค่อยถูกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ <coughs> What I want to I want to say but <laughs> I forgot it.
Uh, you've forgotten your Thai. I know. I know.
<laughs> No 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 อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเอ่อ
It's not an easy language.
โอเค no no
Never mind.
คิดคำพูดไม่ออกค่ะ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรอ่ะ เอ่อเบคอน เบคอนค่ะ นี่คือเบคอนที่แบบว่าตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ สะดวกค่ะ ก็เลยซื้ออันนี้มา ไม่ต้องเอามาตัดเอง แล้วก็มีชีสนะคะ ใส่เบอร์เกอร์ค่ะ อันนี้ตุ้มก็ไม่เคยลองเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นเอ่อ sun
An Italian,
sun dry
sun-dried Italian
tomato yeah อันนี้ตุ้มซื้อมาใส่ว่าจะผสมกับเนี่ยค่ะ
pesto.
ทำพาสต้าจะผสมกันกับหลายๆอย่างค่ะ แล้วก็นะคะเป็นเนื้อค่ะ เนื้อเนื้อเอามาทำเบอร์เกอร์ค่ะ แล้วก็เนื้อไก่ค่ะ เอาไว้ใส่กับเส้นพาสต้าเนี่ยค่ะ ตุ้มว่าตุ้มจะทำเพนนี่นี่ กับไก่ ใส่เนื้อไก่แล้วก็ใส่ซีฟู้ดค่ะ เอาค่ะทุกคนนี่ค่ะ ที่ตุ้มไปช็อปมาก็มีมีแค่นี้ค่ะ ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็คือตุ้มไม่อยากซื้อของมาตุนไว้เยอะค่ะ เพราะว่าเอ่อส่วนมากพวกตุ้มจะชอบแบบว่าทำอาหารสดมากกว่าซื้อของมาตุนมาแช่แข็งไว้ค่ะ เพราะว่าถ้าซื้อมาแบบนานๆแล้วแบบว่าเราไปแช่แข็งบางครั้งเราก็ไม่ได้กินอีกค่ะ ก็บางครั้งเราก็เอาทิ้งเสียดายค่ะ ตุ้มก็เลยแบบว่าเวลาไปซื้อของเนี่ยตุ้มจะ <coughs> ไม่ชอบซื้อของมาไว้เยอะค่ะ ก็ซื้อมาไว้พอประมาณ ถ้ากินไม่หมดก็ใส่ช่องฟรีซไว้ แต่ก็คือส่วนมากตุ้มใส่ไว้แล้วก็ไม่ได้เอาออกมากินอีกอะค่ะ มันก็แบบยังไงอะสุดท้ายแล้วตุ้มก็เอาออกมาทิ้งอีกเหมือนเดิม นี่ค่ะทุกคนมีแค่นี้อะค่ะ ไม่มีอะไรมากมาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ